สวัสดีค่ะกายนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะจบจิตวิทยาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองค่ะปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัทผักตบนะคะแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ คนทั่วไปก็คงจะมองว่าเออเด็กเกียรตินิยมแบบคงเก่งกว่าดีกว่าแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเธอต้องเงินเดือนดีมากแน่ๆอะไรเงี้ยเธอต้องแบบเออจบไปคงได้ตำแหน่งสูงๆเงี้ยเอาจริงเราเหมือนคนทั่วไปนะเอ่อก็มีการหางานนี่แหละไม่ได้มีการจองตัวเกิดขึ้นไม่ได้แบบมีบริษัทมาขอซื้อตัวจากมหาลัยเราก็คือหางานเหมือนคนทั่วๆไปเลยก็มีไปสัมภาษณ์หลายบริษัทเหมือนกันสุดท้ายก็คือไปได้งานที่บ้านเกิดตัวเองนะก็คือปราจีนบุรี แต่พอเอาจริงๆพอเข้าทำงานจริงนะเกียรตินิยมมันเหมือนแค่เป็นเป็นการแต่งตัวเหมือนเป็นเป็น perception ด่านแรกเป็นเป็น first impression ด่านแรกที่ทำให้เราคาดหวังกับคนคนหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลงานของเรามันจะเป็นตัวบอกเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะได้เกียรตินิยมจริงๆไหมอย่างที่มหาลัยมอบให้เราไหมหรือว่าเราได้เกียรตินิยมแค่ใบประกาศนียบัตรแล้วจริงๆเราไม่สามารถที่จะเอาความรู้ไป apply ได้เลย ได้ได้งานที่แรกเป็นเจ้าที่ฝึกอบรมฝ่าย เอช อาร์ นะคะนะเป็นบริษัทอาหารสัตว์ซึ่งก็ใหญ่อยู่เพราะว่าเขาเป็นมหาชนตอนแรกขอบเขตงานเราก็เหมือนแบบ ทั่วๆไป แต่สุดท้ายพอเราได้ทำจริงๆเนี่ยเหมือนออร่าเรามันเปล่งออกมาเหมือนความเป็นเราที่ทำอะไรต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนทำอะไรต้องดีต้อง perfect ไว้ก่อนเงี้ยมันก็ออกมาจากกระบวนการการทำงานมันก็ออกมาผ่านผลงานจนผู้ใหญ่เขาก็มองว่าเออเด็กคนนี้มันทำได้เนาะ พอทำได้ปุ๊บเขาก็ให้งานเราใหญ่เลย นี่เข้าไปปีแรก ได้เป็น lead หน้าที่ของเราก็คือคิดกิจกรรมพัฒนาความสุขของนักงานสัตว์แล้วก็ส่งประกวดกับสสสอีกมันค่อนข้างที่จะยากมากเราเองในฐานะตอนนั้นเนี่ยเด็กจบใหม่แล้วก็เป็นคนคนเดียวที่เป็นนักจิตวิทยาในองค์กรด้วยหน้าที่ทุกอย่างมันก็เลยตกมาที่เราเราก็เป็น lead ในการทำกิจกรรมทุกอย่างแต่สิ่งที่มันกดดันเราก็คือเดี๋ยวนะ ฉันทำงานปีแรกอะยังไม่ถึงปีด้วยอะเออทำไมฉันต้องมาเป็น เป็นคนที่ต้อง lead โปรเจกต์ขนาดนี้ทำไมฉันต้องแบบ ดีลตรงกับผู้จัดการโรงงานซึ่งเป็นระดับ top สุดณณตอนนั้นอะไรเงี้ยคือแบบว่าเหมือนเราทำงานกับผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกดดันเหนื่อยกับทุกๆอย่างผลงานที่คาดหวังก็คือแข่งต้องต้องได้รางวัลระดับประเทศอะไรเงี้ยทำโครงการปรับพฤติกรรมให้พนักงานเลิกบุหรี่พนักงานก็ต้องเลิกได้จริงๆนะกลายเป็นว่าเหมือนเราถือทุกๆอย่างเลยด้วยด้วยด้วยความเป็นเด็กตัวเล็กคนเดียวเนี่ยซึ่งกว่าจะเราจะรู้ตัวตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่า เออฉันทำมากไปแล้ว ฉันเหนื่อยจังเลยทำงานจันทร์ถึงเสาร์ วันอาทิตย์อยู่หนึ่งวันเนาะ เอาจริงๆตื่นมา ทำงานบ้านซักผ้าอย่างเงี้ย ก็ก็แทบจะหมดไปครึ่งวันแล้วนะพูดง่ายๆวันอาทิตย์เหมือนไม่ได้หยุดเลยบางทีเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วยเพราะเราต้องการให้งานในวันจันทร์อ่ะมันดีขึ้นวันอังคารมันเสร็จวันพุธมันตามเป้าอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนเราทำงานเจ็ดวันอ่ะเอาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยพูดง่ายๆวันอาทิตย์เหมือนไม่ได้พักแค่เปลี่ยนสถานที่มาทำงานที่บ้าน เอาจริงๆเงินเดือนเป็นความลับนะแต่ที่เราเราถือว่าเป็นเราเป็นบุคคลภายนอกเงินเดือนตอนนั้นเนี่ยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเนาะ อ่า หนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งหมื่นสามพันบาท <laughs> อืมจริงๆหนึ่งหมื่นสามพันบาท ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงมากแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเรามองแค่ว่าเราจบใหม่ นั่นแหละแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กไงเพราะเราไม่เคยรู้ไงแล้วก็ถูกเราถูก mindset ของผู้ใหญ่บอกมาว่าทำงานเนี่ยอย่าเลือกงาน เนาะไม่เลือกงานไม่ยากจนทำไปเถอะเดี๋ยวก็รวยอดทนไปเดี๋ยวก็รวยอะไรเงี้ยทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเดี๋ยวก็รวยเงี้ยพอรู้สึกว่าณวันหนึ่งที่เราตั้งใจทำทุกอย่าง แบบที่ผู้ใหญ่เขาพูดจริงๆปรากฏว่า มันไม่ใช่หนทางที่ ที่นำพาเราไปสู่ความสบายในอนาคตนะเราคิดว่าเรามีหนทางที่ดีกว่านี้ มันก็มีความสุขนะที่เราได้ทำงานที่ดีแบบนั้นทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงแบบนั้นแต่สุดท้ายเราก็มาเฝ้าถามตัวเองว่า แล้วสุดท้ายเราได้อะไร นอกจากประสบการณ์ แต่มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราทำงานไปสักปีหนึ่งแล้วเราจะต้องลาไปเพื่อซ้อมรับปริญญาเราได้กลับไปเจอกลุ่มเพื่อนของเราอีกครั้งที่เราได้ เรียนกันมาเนาะ เมาท์มอยหอยสังกันแบบตามสไตล์ของเพื่อนที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมาแรมปีนะฮะปีครึ่งอะไรเงี้ย
อวดกันเต็มที่ตอนนั้น
แล้วอวดกันเต็มที่อุ้ยมึงกูทำงานนี้กูเงินเดือนเท่านี้เพราะนั้นตอนนั้นเด็กก็ยังพูดได้เพราะว่าเราเป็นเด็กจบใหม่แล้วก็คุยเงินเดือนกันได้ในในภาษาของเพื่อนเนาะแต่จริงๆไม่ควรพูดในบริษัทนะฮะเราก็รับฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะสิ่งที่เราตกผลึกจากการฟังเพื่อนๆคือ เดี๋ยวนะ เพื่อนไม่ได้จบเกียรตินิยมนะเว้ย เพื่อนเรียนธรรมดาเลยตอนเรียนฉันก็ช่วยเขาด้วยตอนเรียนฉันนี่เป็นที่ปรึกษาเลยแบบช่วยเพื่อนนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างแต่เพื่อนทำงานเงินเดือนหมื่นแปด สองหมื่นห้า สามหมื่น จบใหม่เหมือนกันอะ เราเลยได้คำตอบว่าสุดท้ายแล้วว่าทุกคนน่ะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองเว้ย เราไม่จำเป็นที่ต้องยึดคำว่าไม่เลือกงานไม่ได้จนคุณเลือกไปเถอะถ้าคุณเชื่อมั่นว่าความสามารถคุณถึงอะคุณเลือกเลย คุณเลือกแล้วคุณแสดงให้เขาเห็นว่า ความสามารถของคุณมันมันมันเพียงพอกับเงินเดือนที่เขาจะจ้างแล้วงานเขาก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยกับไองานเราเนี่ยต้องมาปรับพฤติกรรมคนในองค์กรทำประหนึ่งเป็นเจ้าที่สาธารณสุขอะทั้งที่ฉันจบแค่จิตวิทยาแต่ฉันมีความรู้เรื่องด้านการการพยาบาลเข้ามาด้วยทำทุกอย่างฉันได้เงินเดือนแค่หมื่นสาม กลับกันเลยนะสามหมื่นกับหมื่นสามแบบคือเราเราก็ไม่ได้เฟลขนาดนั้นนะแต่เพียงแค่ว่าเราเริ่มตกผลึกแล้วหลังจากนี้เราจะ move on เราจะหา สิ่งที่ดีกว่านี้ให้กับตัวเองสิ่งที่มันคุ้มค่ากว่านี้กับตัวเองสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่างานเราได้แล้วอะ ผลตอบแทนเราก็ต้องดีด้วยเพื่อให้เราแบบ ได้ไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้พอกลับมาปุ๊บเนี่ยพอรับปริญญาเสร็จปุ๊บกลับมาก็นั่งเขียนใบลาออกแล้วก็ยื่นเลย แล้วก็ขับรถ ขึ้นไปเลย สัมภาษณ์ที่กรุงเทพพอเราคุยกันปุ๊บเราบริษัทนี้เป็นบริษัทข้ามชาติด้วยไปทำเอเจนซี่โฆษณา เราก็ว้าวแล้วอะแบบเออนี่แหละเงินเดือนที่ฉันต้องการเพราะเพื่อนฉันมันได้ประมาณนี้ไงวะ